ทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ที่บ้านมหาสารคามนะครับ รีวิวต้นไม้ที่ปลูกไว้เมื่อ สิบ กว่าปีที่แล้วนะครับ ต้นนี้เป็นต้นไม้นะครับที่เป็นสีสันของทุ่งนา อีกต้นหนึ่งนะครับ นั่นคือต้นทองกวาวหรือต้น อดอกจานนะครับ อีสานนะครับ ต้นดอกจานนะครับ เขาจะให้ดอกสีส้มนะครับ ในช่วงฤดูหนาวนะครับ ไปหาช่วงเดือนเมษายนนี้นะครับ อันนี้ต้นสองต้นนี้นะครับ ที่ปลูกไว้ก็เริ่มให้ดอกแล้วทั้งสองต้นนะครับ เป็นต้นขนาดใหญ่มากแล้วนะครับ และก็มีอีก สามสี่ ต้นนะครับ ที่กำลังจะโตเท่านี้นะครับ นี้เติบโตเต็มที่แต่เดิมดอกจานนี้นะครับ ก็จะใช้ประโยชน์ในหลายด้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพืชสมุนไพรหรือว่าจะใช้ใบในการทำห่อหมกนะครับ หรือทำขนมนะครับ ขนมเทียนของภาคอีสานนะครับ อันนี้ก็คือสามารถใช้ประโยชน์ได้แล้วก็ ดอกเขาสามารถนำไปร้อยหรือประดับตกแต่งนะครับ ตามวัดตามอาคารสถานที่ต่างๆนะครับ หรือจะปลูกเป็นไม้ประดับก็ได้นะครับ นี่คือต้นจานหรือทองกวาวนะครับ ให้ดอกแล้วนะครับกำลังให้ดอก แล้วต้นเขาจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ ต้นนี้ผมปลูกมาประมาณสิบกว่าปีนะครับ พร้อมกับต้นสะเดาที่รีวิวนะครับ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ เท่ากันแต่เริ่มโตแล้วก็ให้ดอกแล้วนะครับ เดี๋ยวอีกสักหน่อยดอกจะเต็มต้นเลยนะครับ ก็เริ่มเป็นแล้วนะครับ ขอบคุณครับ เดี๋ยวจะนำเอาสิ่งที่น่าสนใจที่บ้านมหาสารคามมารีวิวให้ชมเรื่อยๆนะครับ อันนี้คือต้นทองกวาวหรือต้นจานนะครับ เป็นสีสันของท้องทุ่งนานะครับ อีสานบ้านเรา ดอกสีส้มนะครับ